สวัสดีค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้แม่ปูกะจะเฮ็ดกับข้าวเที่ยงเฮ็ดข้าวเที่ยงให้เด็กน้อยนะคะ กะมื้อนี้ก็เป็นข้าวเหนียวกับเอ่อน่องไก่ น่องไก่ทอดค่ะข้าวเหนียวไก่ทอด ซึ่งข้าวเหนียวซึ่งแม่ปูจะจะนึ่งข้าวเหนียวโดย โดยไมโครเวฟนะคะ จะบ่ได้นึ่งซึ่งนะคะ เพราะว่าหม้อนึ่งอันหม้อหวดแม่ปูพังค่ะ <laughs> มันพังก็เลยบ่ทันได้ไปหาซื้ออยู่ค่ะ ก็เลย ใช้วิธีทางลัดเอาแบบวิธีง่ายๆ วิธีง่ายๆสำหรับ คนบ่มีหวดบ่มีหม้อนึ่งจั่งซี้นะคะก็ใช้ไมโครเวฟได้ซึ่ง ถ้วยแก้วที่แม่ปูใช้นี่มันก็จะเป็นถ้วยกันความร้อนซึ่งสามารถเอาเข้าตู้อบหรือว่าเอาเข้าไมโครเวฟได้นะคะ กะแม่ปูแม่ปูแช่ แม่แม่ปูบ่ได้แช่ข้าวค้างคืนไว้นะคะ แต่ว่าแม่ปูแช่น้ำร้อน แช่น้ำร้อนเอาแบบรวดเร็วนะคะแต่ว่าคันบ้านเฮาคันก๊อกมันบ่ได้มีว่าแยกน้ำร้อนน้ำเย็นเฮาก็แช่ค้างคืนถิ้มได้ ทิ้งไว้ก็ได้ค่ะ มันค่อยจะนิ่มให้ ซึ่งแม่ปูก็แช่ไว้ประมาณสองชั่วโมงค่ะแช่น้ำร้อนสองชั่วโมงก็พอละแล้วก็เอาน้ำออกแล้วก็แค่ให้น้ำมันมันมันเสมอข้าวแค่นั้นเองค่ะ อืม ให้น้ำมันนั่น ท่วมข้าวนิดนิดนิดแค่นั้นบ่ต้องหลายค่ะบ่ต้องหลายเพราะว่าคันหลายไปมันมันจะแฉะ แต่ว่าคันก็ว่าก็ต้องให้มีน้ำสักนิดนึงอะค่ะมันข้าวมันค่อยบ่แข็งแม่ปูก็สิเอาเข้า ไมโครเวฟเลย อืม คลุกคลักนิดๆนะคะ อันเพราะว่าแม่ปูเอาเอาไว้เขาว่าค่ะกับปิดไว้เพื่อบ่ให้เวลาเขามันเวลาน้ำมันแห้งแล้วหน้าเขามันแห้งค่ะ ก็เอานี่ปิดไว้สักนิดนึง ซึ่งแม่ปูตั้ง ตั้งไว้ที่เอ่อยี่สิบนาทีค่ะยี่สิบนาทีสำหรับสำหรับไมโครเวฟแม่ปูมันจะพอดีกับปริมาณข้าวจั่งซี้ยี่สิบนาทีก็กดทิ้งไว้เลยค่ะแล้วมาดูกันนะคะเมื่อเสร็จแล้วนะ อืม เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาชมกันหลังจากที่เวลาใกล้เสร็จแล้วนะคะ อ่ามันแล้วแล้วนะคะมัน the end แล้วนะคะ กลับมาดูกันนะคะ นี่ยี่สิบนาที ระวังกันนิดนึงนะคะมันอาจจะร้อน ระวังแม่ปูแม่ปูนี่แหละค่ะบอกผู้อื่นเนี่ยแม่ปูนี่แหละระวัง อืม จริงๆมันต้องใส่อันมือจับค่ะ อืม เดี๋ยวนะคะ ทาดา นี่นะคะ เอากับทรายมันปกติค่ะ อืม เพราะว่าหนามันอาจจะแห้งนิดๆนะคะเฮากะ เคิ่นหยังบ้านเฮาเอิ้นทรายให้มันเข้ากัน บ่ให้บ่ให้ตูดมันแฉะค่ะเพราะว่ามันมันบ่แม่นมันบ่แม่นแบบว่าใส่เฮาบ่ได้นึ่งแบบมีระบายไอร้อนออกอะค่ะอันนี้เฮาดึงเฮาเข้าไมโครเวฟ อืม Så. เรียบร้อยละค่ะ ยี่สิบนาทีในการนึ่งนะคะ อันอันอัน อันหมายถึงว่าไมโครเวฟแม่ปูนะคะ ยี่สิบนาทีแต่ว่าคันคันไผจะเฮ็ดทดลองเฮ็ดเบิ่งเอากะ ค่อยๆ ค่อยๆตั้งที่ยี่สิบเบิ่งก็ได้ค่ะคันบ่นั้นก็ค่อยเพิ่มเพิ่มก็เพิ่มเพิ่มเพิ่มเวลามันก็ได้แต่สำคัญก็คือว่า น้ำ อย่าแห้งหรือว่าอย่าท่วมหลายเกินไปให้พอดีค่ะอันนี้ข้าวมันก็จะได้พอดี เหนียวนุ่มพอดีเลยค่ะ ง่ายๆเลย สำหรับ คนต้องการความไวนะคะ ก็จะได้ข้าว ข้าวเหนียวนึ่งไมโครเวฟนะคะอืม เรียบร้อย ค่ะ ถ้าใครสนใจวิธีง่ายๆก็ ลองเฮ็ดเบิ่งนะคะเดี๋ยวแม่ปูค่ะแม่ปูมีมีสูตรหรือว่ามีวิธีการ เฮ็ดกับข้าวหรือว่าเคล็ดลับต่างๆที่ใช้ในชีวิตประจำวันแม่ปูคันแม่ปูมีโอกาสแม่ปูก็สิพยายามลงให้เบิ่งนะคะ ขออนุญาตไปกินข้าวกับเด็กๆก่อนนะคะ